สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ หรือแกงไก่เส้นร้อนนะคะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาตำเตรียมพริกแกงเราก่อนนะคะ สำหรับทำเครื่องแกงเรา ก็จะมีนี่ค่ะ หอมแดงนะคะ ข่าค่ะ ตะไคร้นะคะ เราจะเอาพวกนี้ลง ตำหรือว่าบด ให้เข้ากันนะคะ เพื่อที่จะไปไว้ ใส่ในแกงของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแกงเราเลยนะคะ น้ำใส่หม้อเล็กน้อยนะคะ เราตั้งไว้เดี๋ยวเราให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เอาไก่ค่ะ ไก่ใส่ลงไปนะคะ เราจะ คั่วไก่ให้ไข่สุกนะคะ จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงเราที่เรา ปั่นไว้นะคะ ลงไปค่ะ ก็มากน้อยตามชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ คิดว่าไก่เราคงจะสุกแล้ว เดี๋ยวจะเติมน้ำลงนะคะ ค่ะ น้ำลงพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาให้เขาเดือดอีกทีนึงค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็จะปรุงรสกันนะคะ ใส่ใบมะกรูด ลงไปหน่อยให้เขาหอมลืมใส่ จะใส่ตอนไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ เราใช้น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ที่ปรุงรสมา ฉะนั้นเวลาเราจะยังไม่ปรุงอย่างอื่นมากนะคะ เรารู้ว่ารสปลาร้าเราจะออกรสไหน นะคะ เราก็ปรุงปลาร้าเรา แล้วก็ น้ำปลาหน่อยนึง เพราะว่าปลาร้าที่เราได้มาวันนี้ รสเขาออกค่อนข้าง หวาน นะคะ เดี๋ยวเรามา ชิมดูรสนะคะ ค่ะ โอเคได้เลยค่ะ ในน้ำเดือดแล้วปรุงรสแล้วตามชอบเรานะคะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทำแบบบ้านๆเรา เดี๋ยวเราเส้นสุกเราก็จะ ปิดเตาเป็นอันเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เส้นเราจะสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ปิด ไฟ เตาได้เลยนะคะ ร้อยแล้วค่ะ แกงไก่เส้นร้อนเนาะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนู แกงไก่ฮ้อน แกงไก่วุ้นเส้น หรือว่าแกงไก่เส้นร้อนเนาะ แล้วแต่จะเรียกกันค่ะ ทำง่ายค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ